กียรติค่ะ
ปีนี้เป็นปีมหามงคลของประสบกนิกรชาวไทยนะครับมันเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเฉลิมพระชนมพรรษาด้วย ดังนั้นกิจกรรมหลากหลายที่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแล้วหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ขานรับแล้วก็ปฏิบัติในส่วนของกิจกรรมต่างๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติอย่างสมพระเกียรติที่สุดเรามีพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา ฤกษ์มงคลฤกษ์ที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานก็คือ 14:49 น.ทั้งแหล่งน้ำ 107 แหล่งทั่วประเทศเราทำพิธีพลีกรรมตักน้ำไปเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมเมื่อวานนี้เวลา 17:09 น.ถือเป็นมงคลฤกษ์เหมือนกันนะครับก็มีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 107 แหล่งน้ำทั่วประเทศซึ่งก็จะมีแต่ละจังหวัดบางจังหวัดใน
ค่ะ
76 จังหวัดก็จะมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มากกว่า 1 แหล่งด้วยกันนะครับก็พิธีเมื่อวานนี้ 17:09 น.ก็เป็นพิธีในการเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับถือเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับที่ได้บอกไปว่าต่อเนื่องมาจากเมื่อวานในเวลา 17:09 น.ที่มีการเสกพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาก็จะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์จัดขึ้นในวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญอีกครั้งหนึ่งของพวกเรานะคะในฐานะประสบกนิกรชาวไทยที่จะได้ร่วมการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
กระทรวงมหาดไทยครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศครับร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในพิธีอันเป็นมงคลนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ครับก็ผู้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการปฏิบัติบูชาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ในวันนี้ฤกษ์เวลา 12 นาฬิกาโดยจะเริ่มพิธีสงฆ์กันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาณวัดที่จังหวัดประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ตลอดจนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกพื้นที่ทั่วประเทศตลอดเดือนกรกฎาคมและตลอดปี 2567 ซึ่งนับเป็นโอกาสอันสำคัญของพวกเราทุกคนในฐานะประสบกนิกรชาวไทยที่จะได้ร่วมการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพร้อมเพรียงกัน และในวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ จะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์มาเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทย และในวันที่ 25 กรกฎาคม จะมีพิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป
และที่วิหารธรรมศาลา พระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชกับนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและประสบกนิกรเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงและในช่วงเวลา 12 นาฬิกาครับทางจังหวัดนครศรีธรรมราชจะตั้งบายสีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยบัณฑิตได้เบิกแว่นทีเวียนเทียนจำนวน 3 แว่นและส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดรับแว่นเวียนเทียนจากบัณฑิตแล้ววักแว่นที่จุดเทียนเข้าหาตัว 3 ครั้งแล้วใช้มือขวาโบกควันไปยังคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วส่งต่อให้คนที่อยู่ทางซ้ายมือเวียนไปจนครบ 3 รอบเมื่อครบแล้วคนสุดท้ายส่งให้บัณฑิตผู้ทำหน้าที่เบิกแว่นเวียนเทียนเป็นอันเสร็จพิธี